ตลาดพิบาลพัดสิริพิบาลนะคะทุกคน นี่ไงที่แก้วเดินไปนี่ค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ เปียกมากเลยค่ะฝนตก ฝนตกแรงมากค่อนข้างแรงนี่พ่อบ้าน สวัสดีครับก่อนพ่อบ้านจ๋า สวัสดีค่ะก่อน โอ้หน้าตาพ่อบ้านไปทำอะไรมาวะเนี่ย ไม่ได้นอนทั้งคืนปะเนี่ย พ่อบ้านไปทำอะไรมาเมื่อคืน
ฉลองนะ
ฉลองค่ะทุกคนไม่ได้ถูกเลขนะฉลองเพราะเลขกินค่ะ
ฉลองครับ
ฉลองเพราะเลขกินใช่ไหม
ฉลองช้ำใจ
มาตลาดพี่บานซื้อเนื้อมาสองกิโลจ้ะ อ่ะไป เอาเอาพ่อบ้านแบกจะหนักแล้วเนี่ย <laughs> พ่อบ้านแบกเนื้อนะทุกคนนะไปมาอีกแล้วอันนี้เอาไว้ต้มใช่ไหม
แล้วแต่เนาะ
โอ้โหวันนี้ข้าวโพดเยอะมากเลยค่ะเพื่อนให้มา <laughs> เห็นไหมคะทุกคนเดี๋ยวไปดูถึงบ้านอีกรอบหนึ่งนะอันนี้แวะปากซอยใช่ไหม
เออให้เขาเลยเหนื่อย
อ๋ออันนี้เอ่อพ่อบ้านเพิ่นซื้ออันนั้นไม่ใช่ของเรานะคะพอดี เพื่อนเขาโชคดีนะคะเมื่อวานเขาซื้อเนื้อมาเลี้ยง นะคะ ซื้อเนื้อเลี้ยง
จัดไปเบาๆสองโล
เพื่อนๆ เพื่อนของพ่อบ้านนะโดนรางวัลใหญ่ค่อนข้างจะเยอะ <laughs> โอ้ยเดี๋ยวถึงบ้านเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะคะทุกคนเออว่าทำไมพ่อบ้านกับแม่บ้านไม่ซื้อเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะจะเป็นเรื่องเล่าแล้วล่ะ <laughs>
ว่าเลย
มากลับบ้านกันนะคะทุกคน เราออกจากตลาดสิริพิบาลแล้วนะคะทุกคนนี่ไงคะ ออกมาแล้วเดี๋ยวเราก็กลับไปทำกับข้าวให้นายกินจ้า ไหนอะ เออเราซื้อของครบยังครบยัง
โรจะเลย
นี่นะคะทุกคนเดี๋ยวแกจะถ่ายให้ดู ด้านหลังเขาจะเป็นอย่างนี้เลย ถ่ายด้านหลังแต่พอบ้านเขาขับรถไปในรถแล้วแกก็ถ่าย รู้สึกว่าใหญ่มาก กระเป๋าใหญ่ใหญ่เท่าตัวเลยวันนี้กระเป๋ากับตัว ไอ้เสื้อผ้าสีเดียวกันเลย ไปเดี๋ยวเราเจอกันที่ยกตะกร้าเข้าบ้านตะกร้าเข้าพูดนะคะ สวัสดีจ้าพบกับแก้วอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็มาถึงครัวเรียบร้อย คือตอนนี้ก็เตรียมตัวจะทำกับข้าวนะคะ ทุกคนนี่ใส่ผ้ากันเปื้อนเรียบร้อยนะคะ ทุกคนสัญลักษณ์พิซซ่าก็เลย เดี๋ยวจะอ่าเรียกอะไรนะ ก็เลยถ่ายเอาครึ่งตัวนะคะทุกคน ตอนนี้แก้วก็กำลังเตรียมตัวกำลังจะทำกับข้าวให้นายกินนะคะทุกคนสบายดีทุกครูทุกคนด้วยจ้าเด้อ คิดฮอดสุขูสุขคนค่ะ หลังจากที่แก้วไม่ได้ออก YouTube หลายมื้อเนาะจ้ะเนาะ เนื่องจากก็มีงานประจำเนาะค่อนข้างจะยุ่งนะคะ ก็เลยแบบไม่ค่อยได้ออกนะคะทุกคนไม่ว่ากันเนาะทางใดก็ฝากขอบคุณสุขูสุขคนเด้อที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้แก้วตลอดมาเนาะค่ะเนาะ วันนี้มีโอกาสก็เลยแบบว่าเออออกมาแบบว่า จะออกหน้ากล้องอีกนะนานหน่อยนะคะ เพราะว่า วันนี้จะทำเมนูเด็ดๆเดี๋ยวมีอะไรเดี๋ยวมารอรับชมนะคะทุกคน
ขอโทษนำหลายๆเด้อ เนื่องจากฝนตกหลายจ้า บ่สามารถออกคลิปได้จ้า